Describe A I Audio Description Generator for Blind and Visually Impaired Viewers Google Chrome with
อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับ ซึ่งผมเองได้ลองทั้งบน iPhone ผ่าน Safari แล้วก็ตอนนี้ก็มาทดลองบน Chrome แล้วก็ Edge บน Windows สิบเอ็ด นะครับ และคาดการณ์ว่าเออเล่นผ่าน Google Chrome บน Android ก็น่าจะไม่มีปัญหาใช้งานได้ เข้าถึงและใช้งานดีสำหรับเพื่อนคนตาบอด ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของ เอ ไอ ที่น่าสนใจเลยนะครับ เอ่อผมอ่านความรู้มาตั้งแต่ประมาณช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาใน Facebook เอ่อไม่แน่ใจว่าคุณเอกลักษณ์นะครับ แชร์ความรู้มาจากทาง Vulcan นะครับผมว่ามี เอ ไอ ที่พัฒนามาโดย Gemini นะครับผมในความนำความสามารถของ เอ ไอ มาทำเสียงบรรยายภาพให้กับวิดีโอ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ขอบขอบคุณข้อมูลที่เพื่อนๆแชร์แบ่งปันกันมานะครับ แล้วคนข้างตัวของผมก็ส่งลิงก์มาให้ผมได้ลองเล่นกันด้วยนะครับผม
New folder five
ผมสร้างตัวนี้ให้ลองฟังกันก่อน
I M G I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า dot mof หนึ่ง off
ผมไปถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังของ iPhone นะครับ จากด้านล่างชั้นหนึ่งของสมาคมประมาณ ยี่สิบ กว่าวินะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ
Media Media
นี่คือบรรยากาศชั้นหนึ่งนะครับ ที่อาคารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ขึ้นชั้นสองกันครับ
Play
นี่คือวิดีโอต้นฉบับนะครับจำนวน ยี่สิบสาม วินาที ขนาดไฟล์ สี่สิบสี่ เมกะไบต์นะครับผม
New folder five
อ่ะแล้วก็เมื่อส่งไปที่เว็บไซต์นี้
I M G
ซึ่งเอ่อเขาให้ใช้ฟรี ตอนแรกผมก็เก็ตข้อมูลมาจากทั้งตัวผมเองและคนข้างตัวว่าเอ่อใช้ได้ ห้าสิบ นาที ถ้าเราใช้ฟรี และต้องขอขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์ไปเก็ตข้อมูลมาให้เพิ่มว่าทุกๆหนึ่งเดือนเขาก็จะเอ่อถ้าเราใช้เต็มโควต้าแล้วเขาก็จะ top up คืนมาให้อีกด้วย ก็เดี๋ยวก็ต้องลองนำไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับคนที่จะ try ฟรีนะครับ หรือขอเขาใช้งานฟรี ลงชื่อเขาใช้ผ่าน Google ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังตัวที่ผมลองสร้างเสร็จแล้วนะ ครับ
I I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า มี A D dot mof สอง
อันนี้เขาก็จะให้เราสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์วิดีโอกลับคืนมาได้นำไปใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่า
Speech mode on demand Speech mode off
อ่ะไปฟังกันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศชั้นหนึ่ง
นี่คือบริเวณชั้นล่างของอาคารสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทย
นะครับ ที่อาคารสมาคม
ป้ายชื่อสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทย
คนตาบอดแห่งประเทศไทย
ผนังอาคารเป็นอิฐสีเหลืองอ่อน ภายในอาคารมีลิฟต์และบันได บันไดขึ้นชั้นสอง
ขึ้นชั้นสองกันครับ
บันไดขึ้นชั้นสอง ป้ายประกาศติดอยู่บนผนังใกล้บันได
โอ้โห ครับผมเดี๋ยวกลับมา ก่อนนะครับ
Speech mode brief Speech mode talk
อ่ะ เดี๋ยวขอ อนุญาต
Media player
ปิดตัวนี้ก่อนนะ ครับ
New folder File Explorer
อันนี้คือไฟล์ที่เป็นต้นฉบับของผม แล้วก็ไฟล์ที่ให้เขาสร้างออกมานะครับ
Viddyscribe A I
ซึ่งในส่วนของเว็บไซต์นี้ คนที่ใช้ฟรีเนี่ย เขาจะให้เราใช้ได้โควต้าก็คือห้าสิบ นาทีนะครับ ที่เขานับเป็นจำนวนของ ห้าสิบ นาทีของวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้น ซึ่งในหนึ่งไฟล์เขามีข้อกำหนดว่าไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์แล้วก็ความยาวไม่เกินไฟล์ละ สอง นาทีนะครับผม ซึ่งโอ้ถ้าถ่ายด้วย iPhone เนี่ยหนึ่งวิประมาณ สอง เมกแล้วนะครับ ถ้าไม่เกิน ร้อย เมกก็ถ่ายกันได้ประมาณแค่ สี่สิบห้าสิบ วินาทีก็ไม่เกิน ร้อย เมกแล้วก็ต้องดูตามขนาดความใหญ่ของวิดีโอที่คุณถ่ายมาด้วยนะครับผมอืมก็ถือเป็นวิวัฒนาการที่ดี แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึง เมื่อกี้ผมก็ได้ให้พี่โจเมืองนนท์ช่วยดูวิดีโอให้ป้ายที่ผมถ่ายจริงๆ ตรงนั้นคือหน้าสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็เป็นออยู่ด้านหน้าสุดของอาคารสมาคม แต่ป้ายที่ผมถ่ายเนี่ยเห็นไม่ครบ แต่เขาเขาก็บอกว่าเป็นป้ายสมาคมแล้วผมก็หันมาทางระหว่างกลางระหว่างลิฟต์กับบันได ซึ่งเขาก็เห็นจริง แล้วก็ตรงบันไดหลายคนก็เคยสัมผัสเนาะเป็นเป็นอิฐอิฐอิฐก้อนสีส้มอะเนาะอ่าแล้วผมก็เดินขึ้นบันได เขาก็บอกรายละเอียดต่างๆที่ผมแพนไปนะครับ ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆเลยอ่าเวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์
Toolbar ที่อยู่และ
อันนี้ก็ขอบคุณทาง Vulcan อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่แชร์กันด้วย นะครับผม
H H T P P C T T P S
เราเข้ามาที่ไปที่อยู่เว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ผ่านบน iPhone Android หรือบนคอมพิวเตอร์แบบนี้ เปิดเบราว์เซอร์ของท่านขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์เป็น
Colon slash slash W double double dot V
คือคือเพื่อนๆครับ ไม่ต้องพิมพ์ http colon slash slash www หรอกนะครับ มาพิมพ์ตัวนี้เลย
dot V
V Victor
I
I India
D
D Delta
D
D Delta
Y
Y Yankee S Sierra
C
C Charlie
R
R Romeo
I
I India
B
B Bravo
E
E Echo
dot
แล้วก็จุดนะครับ
C
C Charlie
O
O Oscar
M
M Mike นะครับ เราได้ วิดวิดดี้หรือวิดดี้ละกัน viddyscribe นะครับ com อ่ะถ้าออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ
Blank
แต่ว่าก็น่าจะออกเสียงประมาณนี้เนาะ Enter ตึ้ม
viddyscribe dot com
เข้ามาถึงครั้งแรกนะครับผม
viddyscribe
Control Home ไปที่ด้าน บนสุดนะครับ
Banner landmark link
จะเจอแบนเนอร์นะครับผม
Link graphic the viddyscribe link graphic
อ่า นะครับ แล้วก็ให้กดลูกศรลงมา
Link viddyscribe Navigation landmark link for organization
อ่าสำหรับตรงนี้ Organization องค์กร ลูกศรลง มา
Link button try free
อ่าจะเจอปุ่มนี้ครับ Button Try Free ก็คือเข้าใช้งานฟรีนั่นเองครับผมอ่ะก็สามารถ Enter แล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าคุณจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยอะไรก็ทำตามขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนนี้ผมขอต้องขออนุญาตนะครับ เพราะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผมอยู่ด้วยนะครับอ่าคุณสามารถเลื่อนลูกศรลงไปอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้
Landmark link Gemini Best Web
อ่านี่ครับเป็น Gemini Web Based App นะครับผมทำด้วยเว็บเนี้ยก็น่าจะใช้ด้วยตัวโมเดลของ Gemini ของทาง Google
Heading level หนึ่ง Get your video
อ่าก็เริ่มต้นเนี่ยเป็นรายละเอียดนะครับ หัวข้อให้ get your video นำวิดีโอของคุณเข้ามา
Heading level หนึ่ง Audio description
อ่าแล้วก็ให้ในส่วนของ audio describe นะครับน่าจะ describe นะ descript เลยนะอ่าก็เขาก็จะอธิบายในส่วนของตรงนี้ด้วยเสียงให้เรา
Heading level หนึ่ง in minutes
อ่า in minute ก็คือภายในหนึ่งนาเออในหนึ่งนาทีเหรอ
Enhance your video with professional audio description powered by A I จุด
อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวแปลให้ฟังนะ โดยการใช้อ่า
ปรับปรุงวิดีโอของคุณด้วยคำอธิบายเสียงระดับมืออาชีพที่ขับเคลื่อนโดย เอ ไอ
นี่แหละครับ ประมาณนี้คุณก็เลื่อนลูกศรลงไปอ่านได้คำไหนที่รู้สึกว่าหมอคอมแปลถูกหรือแปลผิดง่ายสุดครับอ่าใช้ในส่วนของ Instant Translate หรือพวก เอ ไอ Translator อื่น ๆ ที่เป็นตัวช่วยแปล แล้วก็ในการอ่านออกเสียงต่างๆ คุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ เราเป้าเป้าหมายของเราก็คืออผลสัมฤทธิ์ในการทำผลงานนี้ออกมาได้อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดหน้านี้นะครับ ตรงนี้ผมเปิดผ่าน Google Chrome
Desktop off
ผมกลับมาที
Off
่
viddyscribe ส่วน viddyscribe ส่วนบุคคล Microsoft Edge Windows
อ่าใน Microsoft Edge เนี่ยครับผมลงชื่อเข้าใช้ไว้เรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้ผมไปที่ปุ่ม try free นะครับ ก็คือขอเข้าใช้ฟรีเนี่ยกดไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลูกศรขอ sign in with Google enter เข้าไป แล้วก็เลือกบัญชีของคุณกดดำเนินการต่อ เขาก็จะกลับมาที่หน้านี้เลยนะครับ
Clickable banner landmark link viddyscribe beta
ซึ่งก็จะเป็นตัวตอนนี้ยังเป็นเบต้าตัวทดสอบอยู่นะครับ ผม
Navigation landmark link studio
อ่าเราก็เลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆ สำรวจนะครับผม
Visit the link video Navigation landmark menu button collapse menu user menu main landmark heading level หนึ่ง Studio free plan
เขาเขาก็จะบอ กว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะของเราเป็น free plan ก็คืออแผนฟรีนั่นเองครับผมก็คือเราใช้ฟรี
Link upgrade
อ่าให้เราสามารถอัปเกรดได้กดลูกศรลงมาเรื่อยๆครับผม
Minute U colon หนึ่งจุดสี่ slash ห้าสิบ
อ่า ตรงตรงนี้ครับต่อจากอัปเกรด
Link up minutes U colon หนึ่งจุดสี่ slash ห้าสิบ
ใครใช้ในส่วนของ iPhone Android นะครับ แล้วเป็นเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาอู้ลืมบอกไปนิดนึง เพื่อนๆฟังกันมาตั้งนาน สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งานนะครับ ตัวอ่านหน้าจอไม่ว่าแต่ว่าผมสาธิตบนคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้งานบน iPhone กับ Android นะครับ ก็ใช้ตัวอ่านหน้าจอของเขาได้โดยการปัดซ้ายปัดขวาก็อ่านตามเมนูแบบนี้เหมือนกันนะครับ ชื่อเมนูเดียวกันเนี่ยแหละครับผมตรงเนี้ยครับ ที่เราน่าสนใจคือ
Link upgrade Minutes U colon หนึ่งจุดสี่ slash ห้าสิบ
min minute ก็คือนาทีที่เราใช้ไปเนี่ยเขาจะบอกว่าเราใช้ไปแล้ว กี่นาทีกี่หนึ่งจุดเนี่ย หนึ่งจุด xx จาก ห้าสิบ นาทีต่อเดือนที่เราจะใช้ได้นะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งมาลองใช้กันได้อัพขึ้นไป สองสาม ไฟล์เอง ดังนั้นผมก็จะทราบประมาณหนึ่งที่ผมพอรู้เนาะอะไรที่ผมรู้ผมแบ่งปันไปหมดเลย ดังนั้นอะไรที่ผมยังไม่ทราบก็เพื่อนๆต่อยอดกันได้ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อนๆมีเวลาอยู่ที่บ้านสามารถศึกษาเพิ่มเติมต่อได้ครับ ง่ายสุดครับ ผมแนะนำว่าเมื่อเข้ามาล็อกอินเรียบร้อยแล้ว Control Home ครับ
Banner landmark
กดตัว B Bravo ไปโครงสร้างแบบปุ่ม
Navigation landmark User menu menu button collapse sub menu
จะเจอ User Menu นะครับผมกดตัว B Bravo ต่อครับผม
Main landmark Clickable upload new video button
Upload a new video button คือปุ่มสำหรับการที่เราจะอัปโหลดวิดีโอ ดังนั้นเราเตรียมไฟล์ เอ็ม พี สี่ เอ็ม โอ วี ดับเบิลยู เอ็ม วี ก็น่าจะได้นะครับ อยู่ที่ปุ่มนี้แล้ว Enter ครับ
Open dialog file name colon
เหมือนกันใน iPhone Android คุณก็ปัดซ้ายปัดขวาหาปุ่มอัปโหลดวิดีโอ แล้วก็เข้าไปเลือกใน Photo หรือ Gallery ของคุณได้เลยนะครับผมจะถ่ายใหม่ก็ได้ หรือจะเเขาเรียกว่ามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่แนะนำมีอยู่แล้วเนาะก็ลองลองเล่นไฟล์สัก สี่สิบห้าสิบ วิไม่เกินพอเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับผมอ่าผมก็ไปเลือกไฟ
Item preview level item V
ล์ เดี๋ยวนะครับ หาก่อน
Item Blind Family have in new folder Item I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า
อ่า
dot morph column สอง สอง of สอง
นี่แหละครับ
I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า dot morph item
ให้ผมก็มาเลือกไฟล์เดิมที่ผมสร้างไปแล้วแหละครับ ผมทำซ้ำแล้วกันนะครับ ก็มาเลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอของคุณนะครับ ที่อย่างที่บอกครับไม่เกิน สอง นาที และขนาดไฟล์ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ Enter ตึง
Viddyscribe ส่วนบุคคล
หลังจากนั้นนะครับ เราต้องเราเป็นคนไทยเราไปเลือกภาษาครับ ซึ่งเราใช้ plan ฟรีก็คือ free plan เนี่ยครับคือเป็นผู้ใช้ฟรีจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเลือกเออในส่วนของการตั้งค่าบางอย่างไม่ได้ เลือกเสียงไม่ได้ เราจะได้เสียงหลักที่หลายคนใช้ เอ ไอ Studio ตัว Speed Gemini Speech Generation ก็คือ ซี ไฟ อาร์ อันนี้คือผมอ่านตามเสียงตาทิพย์นะครับ ซี ไฟ อาร์ นะครับเป็นค่าตั้งต้นเลย อ่ะ ผมกดลูกศรลงมาครับ
Output video settings.
นะครับอ่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองเข้าไปเล่นเลยเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาลองไปเล่นเพิ่มได้
Customize your video transcription settings.
อ่าเนี่ยครับ ก็คือสามารถไปกำหนดปรับแต่งต่างๆ ได้นะครับผม
Video category upgrade plan for custom video cap combo box unavailable collapse open auto วงเล็บเปิด
ลูกศรลงมาครับผม
default วงเล็บปิด
ตรงนี้ก็เราจะได้เป็น auto ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถตั้งค่าได้นะครับ นอกจากคุณต้องอัปเกรดตัวนี้นะครับ
Video category up
Video Category ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถเข้าไปเลือกได้ เพราะว่าเราใช้ plan ฟรีนะครับ ลูกศรลงไปครับ
Combo language
Language ก็คือภาษานะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงมาที่
Main landmark combo box English
นี่ครับ Combo Box ใครไม่ป๊อกนะครับ Space Bar ป๊อกเข้าไป แล้วเปิดหรือเปิด Auto Form Mode โดยการ alternate ลูกศรลงก็ได้
English วงเล็บเปิด
อ่าแล้วกดตัว T Tango ไปหาไทย Thailand
T Turkish not selected สิบ
อ่าหาไทยนั่นเองไทยครับผม กดตัว T ไปอีกครับ
T Thai not selected ยี่สิบเอ็ด of สามสิบ
ตัวที่ตอนนี้เป็นตัวที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไทย ดังนั้น Enter ไปเลยครับ ไทย
With this script
แล้ว Escape ออกมาครับ อ่ะ แล้วคราวนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
Voice style วงเล็บเปิด upgrade for more voice วงเล็บปิด
เนี่ย voice style เนี่ยเราเราตั้งไม่ได้
Combo box unavailable collapse open list C file วงเล็บเปิด female วงเล็บปิด
เสียงตอนนี้ยังเป็นเสียงผู้หญิงที่คุณได้ฟังเมื่อกี้นี้ไปนะครับ ก็เรายังฟังไม่ได้ เรายังเปลี่ยนไม่ได้เนาะอ่ะกดกดลูกศรลงมาครับ เพราะว่าเราใช้ plan ฟรีนั่นเองครับผมลูกศรลงมาครับ
Background audio ดัง
Background Audio Drum ตัวเนี้ยที่เมื่อกี้ฟังได้ยินไหมครับ ตอนที่มีเสียง Background เนี่ยอ่าเสียงของ เอ ดี ของ ซี ไฟ อาร์ เนี่ยครับ <laughs> ผมขอเป็น ซี ไฟ อาร์ ตามตาทิพย์นะ เป็นหมอคอมตาทิพย์นะครับวันนี้จะมีเสียงตุ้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 งอันเนี้ยคุณอยากให้มีหรือไม่ให้มีกดลูกศรลงมา
Button background audio information
เนี่ยครับ
Background button A I generated background music that match the mood of your video description จุด
เนี่ยก็คือให้ เอ ไอ สร้าง background ไปยังเสียง เอ ดี ที่เขาสร้างมาให้มีหรือไม่มี
A I generated background music that match the mood of your video description จุด Check box not check
เขา not check อยู่ ถ้าคุณต้องการให้มีเสียงให้มันเหมาะกับอารมณ์ของวิดีโอนั้นๆ ก็ space bar ให้เช็ค
Check
แต่ถ้าคุณไม่อยากให้มีก็ไม่ต้องเช็คนะครับ เสียง background มันจะเบาๆ อย่างเมื่อกี้ตึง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 เบาๆนะครับผมอ่ะอย่างตอนนี้ผมอยากให้มีผมก็ space เลื่อนลูกศรลงมา ที่
But A I generated background music that match the mood of your video description จุด
เนี่ยเขา not check ไว้อยู่เราก็ space bar ให้เช็ค
A I generated back check box check
อ่า เนี่ยครับ check box check นะครับเลื่อนลูกศรมาที่ check box not check ถ้าคุณต้องการให้มีเช็ค แต่ถ้าคุณไม่ต้องการให้มีอยากฟังแต่เสียง เอ ดี หรือเสียงบรรยายเฉยๆ ก็ไม่ต้องเช็คครับ หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Enable A I generated background audio for description
ลูกศรลงมาครับ
Button upload and process
Button Upload and Process หรือ Process นะครับผม ก็คือปุ่มที่สำหรับอัปโหลดแล้วก็เริ่มต้นกระบวนการเลยครับ Enter ที่ Upload and Process อัปโหลดและเริ่มต้น Enter ตึง คราวนี้เขาก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆ ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราไปทำนู่นทำนี่ก่อน เพราะจะใช้เวลาอีกประมาณยกใหญ่ยกโตเลยครับ ผม
Link follow with this script main landmark button unavailable processing
อ่า อ่าเนี่ยครับ เราลูกศรลงมา
Link follow with this
แล้วลูกศรขึ้น
Main landmark button unavailable processing
unavailable ก็คือตอนนี้ปุ่มนี้ใช้ไม่ได้แล้วจะเขาจะบอกว่า processing มีอะไรที่เติมด้วย ing แสดงว่าเป็นเอ่อ work ing ก็กำลังนั่นเองกำลังทำนั่นกำลังทำนี่กำลังอยู่ในกระบวนการนะครับเอออยากกลับไปเรียนเหมือนสมัยก่อนอีกเนาะเอ่อ perfect tense past tense อะไรเนี่ย present tense ใช่ไหมโอ้โหเมื่อก่อน continuous tense เออเรียนจนปวดหัวกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าก็อ่ะมันก็ทำให้เราพอที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น เพราะว่าในเว็บไซต์ต่างๆ มันก็จะมีเรื่องของภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็รู้ไว้นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายของเราได้
Link follow with this link join our Discord link get support link sign up for our newsletter
อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ คุณสามารถเลื่อนสำรวจนู่นนี่นั่นได้ หรือขอ อนุญาต Control Home เดี๋ยวผมสำรวจลองเล่นนะ
Banner landmark link with
กดตัว B Bravo
Navigation landmark user menu menu button collapse menu main landmark clickable button
B Bravo อ่า นะครับ
Graphic I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า
เรากดตัว B Bravo จนมาถึงเมื่อกี้แล้วเราเลื่อนลงก็จะเป็นชื่อไฟล์เนี่ย img ศูนย์หนึ่งแปด ห้า
I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า
คือไฟล์ที่เราทำนั่นเองครับ กดลูกศรลงมา
Processing complete
เนี่ย นี่เขาบอกแล้ว เนี่ย เรากด Control Home นะครับ
Banner landmark
แล้วกดตัว B Bravo
Navigation landmark user menu
ครั้งที่หนึ่ง B Bravo ครั้งที่ สอง
Main landmark clickable button
Clickable button เนี่ยครับ เรากดลูกศรลงมา
Graphic I M G ศูนย์หนึ่งแปด
ลูกศรลงมา
I M G ศูนย์หนึ่งแปดห้า
คือชื่อวิดีโอของเรา ลูกศรลงมา
Processing complete
เขาก็จะบอกตัวนี้เป็นเสียงสวรรค์เลยครับ อ่า ก็เป็นเสียงสวรรค์ของเรา Heaven Sound ใช่ไหม
I processing complete
Processing complete ก็คือกระบวนการที่ทำอยู่เมื่อตะกี้เสร็จสิ้นลงแล้ว complete แล้วครับผม complete
Your video is now available in the video tab
อ่าเขาก็บอกว่าวิดีโอของเราจะอยู่ในวิดีโอ tab
You can view your video in the video tab
อ่า คุณสามารถไปดูได้ในวิดีโอ tab
Visit the link view video
อ่า เราก็เลื่อนลงมาที่คำว่า view video enter ได้เลยครับ อ่า เมื่อกี้นะครับ link view video enter ปุ๊บ คราวนี้ control home ครับ
Banner landmark
แล้วกดตัว H hotel ลองดูครับ
Main landmark video heading level หนึ่ง
อ่า H hotel มาที่ view อ่า video video control home นะครับเมื่อเข้ามาในแท็บวิดีโอแล้ว
Banner
H hotel มาที่ หัวข้อ
Main landmark video heading level หนึ่ง
วิดีโอ heading level หนึ่ง กดลูกศรลงมาครับ
Link access video here วงเล็บเปิด available until May สามสิบเอ็ด S T สองพันยี่สิบห้า
เขาก็จะบอกว่าเป็นวิดีโอทั้งหมดที่คุณเคยได้ทำไว้แล้วนะครับผมก็จะตั้งแต่เมื่อวานนี้อ่าสามตั้งแต่วันที่ สามสิบ ที่ผมเคยได้ลองทำเลยอ่าเขาก็ย้อนผมได้ทุกวิดีโอเลย นะครับ
Main landmark button download video
ตัวนี้คือปุ่มแรกดาวน์โหลดวิดีโอคือดาวน์โหลดวิดีโอตัวล่าสุดเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการฟังก่อนลูกศรลงไปครับ
Button เล่น
button เล่นนี่ครับ enter
หยุดชั่วคราว
นี่คือบรรยากาศชั้นหนึ่ง
นี่คือบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
นะครับ ที่อาคารสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทย
ทางเข้าอาคารมีประตูเหล็กม้วนปิดอยู่ ผนังด้านข้างเป็นอิฐสีเหลืองอ่อน มีลิฟต์และบันไดอยู่ภายใน
ขึ้นชั้นสองกัน
บันไดขึ้นไปชั้นสอง มีราวบันไดสแตนเลส และมีกระดานแสดงข่าวสารติดอยู่บนผนัง
ครับ
กระดานแสดงข่าวสารตกแต่งด้วยของประดับคริสต์มาส
N
เออเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า เอ พอเราทั้งทั้งทั้งที่เป็นไฟล์เดียวกัน แต่ผมส่งเข้าไปให้ประมวลรอบนี้นะครับ เขาประมวลออกมาบรรยายออกมาได้อีกลักษณะหนึ่งตอนตอนกลางและตอนท้ายด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้คุณต้องการนำไปใช้งานหรือนำไปแบ่งปันต่อ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้
Button ดาวน์โหลดวิดีโอ
เนี่ยครับเลื่อนลูกศรขึ้นมาทีหนึ่งดาวน์โหลดวิดีโอ Enter ได้เลยครับ
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์กด
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมผมลองบน iPhone ผ่านแอปพลิเคชัน Safari ก็สามารถที่จะใช้ในตัวอ่านหน้าจอ Voice Over Voice Over นะครับผมก็สามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาชื่อเมนูต่างๆก็ขึ้นคล้ายๆกัน ก็สามารถที่จะถ้าเราเข้าใจเมนูปุ๊บกดก็ทำตามก็ดาวน์โหลดมาไว้ใน Safari แล้วก็ไปที่เมนูหน้าไปที่รายการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็สามารถกดแชร์ไปยังให้เพื่อนๆรับชมรับดูรับฟังกันผ่าน ไลน์ ผ่าน Messenger ได้อืมบน Android ผมไม่ได้ลองแต่คาดการณ์ว่าเอ่อ TalkBack ก็น่าจะสามารถเข้าถึงผ่านเบราว์เซอร์อย่าง Google Chrome หรือเบราว์เซอร์อื่นๆได้แน่นอนเลยอืมก็ถือว่าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เป็นอนาคตของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยบรรยายวิดีโอให้พวกเราโดยเฉพาะคนตาบอดเข้าถึงและใช้งานเออบางทีเขาส่งวิดีโออะไรมาแล้วเราไม่เข้าใจก็ตัวนี้ก็เป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่งครับ V I D D Y S C R I B E dot com นะครับ viddyscribe dot com อืมลองนำไปใช้งานกันครับ บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ขอเป็นกระบอกเสียง เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่ให้คนตาบอดเข้าถึงและใช้งานได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทุกๆแหล่งที่ผมได้ได้รับข้อมูลมานะครับอืมไปก่อนแล้วครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกจะมาอัปเดตข่าวสารกันครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที